อ่าตอนนี้ก็ได้ไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกนะครับ อันนี้ก็ท้องใบสีฟ้ามีขน ที่ซอกใบเออแปลกดีนะตัวนี้นะ นี่มาปีที่สามก็ยังไม่โตเท่าไหร่เลยครับ อย่างนี้นะเนี่ยอย่างเงี้ย
รอบที่แล้วไม่มีดินใส่ไปจำทราย
ไฟอู้สวยนะ
เนี่ยขนาดนี้พอได้นี่
นี่มีรากไหม เออ
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา
ไผ่ป่า
วันนี้ลุงกลมมาตามดูไผ่รวกหินชื่อชาวบ้านนะครับ แต่ลุงมันนึกเอ๊ะตัวนี้มันคล้ายกับ คล้ายๆอะไรรู้ไหมเนี่ย คล้ายไผ่พุงไผ่อะไรแต่ว่าที่นี่มันมันยังเล็กไง อ่าเดี๋ยวเราเก็บไปก่อนไปไปไปปลูกดูก่อนครับ เราดูนะครับนี่ท้องใบสีฟ้านะครับนี่ ท้องใบก็สีฟ้าอันนี้เข้าปีที่สามแล้วครับเนี่ยดูยังแค่นี้เอง ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อ่าทิ้งไว้นี้ก่อนนะครับ เอาไปนะครับ วิธีเก็บเก็บอย่างนี้ไป ที่มีต้นโตๆ อ่าลุงกลมเดี๋ยวลุงกลมเก็บก่อนนะครับ เก็บพันธุ์มันก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้ไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปปลูกนะครับ อันนี้ก็ท้องใบสีฟ้ามีขน ที่ซอกใบเออแปลกดีนะตัวนี้นะ นี่มาปีที่สามก็ยังไม่โตเท่าไหร่เลยครับ อ่าโอเคนะครับลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ